เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกัน ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาซื้อขายนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สามแล้วนะครับที่ผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสัญญาซื้อขายเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายทรัพย์ที่เป็นกรรมสิทธิ์รวมนะครับทรัพย์ที่มีเจ้าของหลายคนนั่นเองสามารถซื้อขายได้หรือไม่อย่างไรลองมาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับทรัพย์นะครับที่มีเจ้าของร่วมนะครับแล้วก็มีเจ้าของหลายคนเนี่ยอาจจะด้วยความตั้งใจเช่นนายกุ๊กไก่และนายไข่นุ้ยตกลงร่วมกันซื้อที่ดินด้วยกันนะครับหรืออาจด้วยความไม่ได้ตั้งใจเช่นนายคงคาและนายงดงามเนี่ยได้รับที่ดินมรดกร่วมกันในฐานะทายาทโดยธรรมหรือที่ดินที่ได้มานั้นเป็นสินสมรสของสามีภรรยาตัวอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยมีกรรมสิทธิ์รวมเมื่อทุกคนต่างเป็นเจ้าของนะครับก็สามารถใช้สอยอยู่อาศัยหาประโยชน์เช่นเอาออกให้เช่าทำเกษตรกรรมบนที่ดินดังกล่าวได้แต่ก็ต้องคำนึงถึงสิทธิ์ของเจ้าของรวมอื่นด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยหากเจ้าของกรรมสิทธิ์รวมคนหนึ่งประสงค์จะขายทรัพย์ที่มีกรรมสิทธิ์รวมก็สามารถทำได้แต่ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของรวมคนอื่นเช่นนายกุ๊กไก่ตกลงขายที่ดินที่ตนเป็นเจ้าของรวมให้แก่นายจำเริญนะครับ การซื้อขายที่ดินนั้นต้องได้รับความยินยอมจากนายไข่นุ้ยที่เป็นเจ้าของรวมอีกคนหนึ่งนะครับนายกุ๊กไก่ขายทรัพย์ที่ดินนั้นโดยไม่ได้รับความยินยอมจากนายไข่นุ้ยสัญญาซื้อขายที่ดินนั้นก็จะผูกพันเฉพาะส่วนของนายกุ๊กไก่เท่านั้นนะครับนายจำเริญผู้ซื้อไม่สามารถบังคับให้นายไข่นุ้ยจะต้องโอนหรือขายส่วนของนายไข่นุ้ยให้แก่ตนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุป การซื้อขายทรัพย์ที่เป็นกรรมสิทธิ์รวมก็สามารถทำได้นะครับ โดยจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของรวมคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับสำหรับในเรื่องของสัญญาซื้อขายเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในคลิปต่อไปสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ